มันทำไมแกะไม่ได้ ผู้ใดบอกเลขมันค่อยสิแกะให้ได้บัดที่นี่เด้อ เลขออกตัวใดค่ะ
ให้เก้า
<laughs> มันคือบอกแค่ตัวเก่าแท้ขอตัวใหม่ได้ไหม ขอตัวใหม่ได้ไหมคะ
หนุน
หวยออกตัวไหนพรุ่งนี้พรุ่งมื้ออื่นเลขสิออกแล้วพี่ดนบอกหวยหน่อย
ไม่เป็น
หวยออกตัวไหน
อาทิตย์เก้า
<laughs>
ตรงนี้ที่เก้า
โอ้ยมีแต่ตัวเก่าเนาะหือมันสิออกบ่ค่ะ ออกบ่จ้า
ออต้า
ออกจ้าวู้ เอาไหม นี่
อย่ากินคักหลายเด้อขนมเลยนะ
ฮะ อ่ะพี่โดนแกะอ่ะพี่โดนแกะละเร็วๆพี่โดนแกะออก
กินอีกแล้ว
แกะอ่ะพี่โดนแกะให้พี่โดนแกะก่อน น่าได้แล้วมาแม่จะแกะให้ทีนี้มาแกะออกดูสิ
เอา ห้องเด็ก ตัวดำ
รถดำติมันไม่เป็นรถดำดิ อ่ะมันกินยังไงคะมันกินยังไงวู้ อร่อยไหมคะ
เว้ย
อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ เฮาบ่ตอบนี่บ่ซื้อมาอีกดินี่
ด้วย
เอายิ้มสวยหน่อยจ้า
ด้วย
อร่อยไหมจ๊ะ
ด้วย
อร่อยจ้าตัวเนาะ
จ้า
อ่ะยิ้มสวยยิ้มสวยแล้วบอกอร่อยจ้าอ่ะชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดูหน่อยชิมชิม
สอน อย่าง
ชิมให้ดูหน่อย ชิมให้ดูหน่อยจ้าเอามันกินยังไงมันกินยังไง บุย มันคืออะไร
ก็ของ
ของเล่นของเล่นคือไปอมมันเห็นค่ะ
กินน้ำแมว
มันอมด้วยกันไม่ได้นะลูกของพี่โดน
อันท่าค่ะ
เอ้ยมันคาคอ
แล้วดินอันนี้
ครับผม
ที่ยัง
ดูเนาะกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลย
อียัง
ไหนของพี่ดนไหนของพี่ดน ขึ้นมาเดี๋ยวจะเทให้ครับ มันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไร
เว้ย อียัง
อ่ะลองชิมดูซิมันกินได้ไหมครับ มันคืออะไรครับพี่ดน มันเบิดแล้ว <laughs> มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้วนั่นกินกับพี่ดนก็ได้ ให้พี่ดนให้น้องชิมหน่อย อ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย เป็นยังไงคะ มันเป็นยังไง
บี
มันเผ็ด <laughs> มันก็สิเผ็ด อร่อยไหมคะ ตอบพอๆค่ะอร่อยไหมจ๊ะ
บอไม่เผ็ด
มันเป็นยังไงพี่ดน มันหวานไหมคะ
ต้มถาม
มันหวาน มันแซ่บบ่ลูก
ต้นเทพ
บ่แซ่บบ่แซ่บก็เศร้ากินตัวสั่น
แท้
เอ้ย
จุมาก
อะตอมอะตอมอร่อยไหมจ๊ะ
เมื่อกี้ไว้
มันแซ่บบ่มันแซ่บบ่ มันแซ่บบ่จากห้องอะตอมแซ่บบ่ ตัวอะไรคะน่ะ
ฮิปโป
ตัวอะไรนะคะ
ฮิปโป
ฮิปโป ฮิปโป <laughs> ฮิปโป นี่ตัวฮิปโปค่ะ อู้ เก่งมากเลย จ้า ฮิปโปจ้า ฮิปโป